พ่อนคนพ่อทุกคนเลยพ่อเพลงถึงใจก็ใส่รถเอาเอาเอาวยกมือขึ้นเอ้าเอ้าลุกเอ้าลูกแสดงเอ้าโยแ่เออเออ พอดงามไันรีบเลยอืมพอดแล้วโอ้ยค um, uh ิดตมงแล้วใสอย่างเดียบานุผหมักมวนทุกคนเลยคนหมักมวนเนาะอิวตีหิวน้ำตี Ow. bad bird vợ Hãy <laughs> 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 <laughs>